เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตรรายชื่อแห่งธรรมเป็นที่ตั้งแห่งการขูดเกลา หรือสัลเลขธรรม คือความขูดเกลา
พระสูตรนี้มีเหตุจากพระจุนทะ เข้าไปทูลถามพระศาสดาถึงเรื่องทิฏฐิต่างๆ ปรารภอัตตาบ้าง ปรารภโลกบ้าง ที่เกิดขึ้น เมื่อภิกษุมนสิการธรรมเบื้องต้นเท่านั้นหรือ การละทิฏฐิ การสละคืนทิฏฐิเหล่านั้นจึงมีได้ พระศาสดาก็ตรัสว่าทิฏฐิเหล่านี้มีหลายประการ ประกอบด้วยการกล่าวปรารภอัตตาบ้าง ประกอบด้วยการกล่าวปรารภโลกบ้าง ที่เกิดขึ้นในโลก ทิฏฐิเหล่านี้เกิดขึ้นในอารมณ์ใด เมื่อพิจารณาเห็นอารมณ์นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นมิใช่ของเรา เรามิใช่นั่น นั่นมิใช่ตัวตนของเราดังนี้ การละทิฏฐิ การสละคืนทิฏฐิเหล่านั้นย่อมมีได้ด้วยอุบายอย่างนี้ พระศาสดาได้ตรัสต่อเรื่องการทำสมาธิในขั้นต่างๆ ซึ่งบางคนคิดว่าการทำสมาธิในขั้นต่างๆนั้น เป็นธรรมเครื่องขูดเกลา พระองค์ตรัสว่านั่นไม่ใช่เป็นธรรมเครื่องขูดเกลา แต่การทำสมาธิเจริญฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในอัตภาพนี้ คือเป็นสุขในปัจจุบันนี้ในชาตินี้ ในวินัยของพระอริยะ ไม่ใช่ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขูดเกลา ส่วนอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นธรรมเครื่องอยู่สงบระงับ ในวินัยของพระอริยะ ไม่ใช่ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขูดเกลา และพระศาสดาตรัสแก่พระจุนทะต่อไปว่า
จุนทะ สัลเลขธรรม ความขูดเกลา เป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายพึงกระทำ ในธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ กล่าวคือ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้เบียดเบียน เราจักเป็นผู้ไม่เบียดเบียน ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นกระทำปาณาติบาต เราจักเว้นขาดจากปาณาติบาต ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นกระทำอทินนาทาน เราจักเว้นขาดจากอทินนาทาน ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นไม่ประพฤติพรหมจรรย์ เราจักเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดเท็จ เราจักเว้นขาดจากการพูดเท็จ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดส่อเสียด เราจักเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดคำหยาบ เราจักเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดเพ้อเจ้อ เราจักเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมากด้วยอภิชฌา เราจักเป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีจิตพยาบาท เราจักเป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิ เราจักเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสังกัปปะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสังกัปปะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวาจา เราจักเป็นผู้มีสัมมาวาจา ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉากัมมันตะ เราจักเป็นผู้มีสัมมากัมมันตะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาอาชีวะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาอาชีวะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวายามะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาวายามะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสติ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสติ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสมาธิ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสมาธิ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาญาณะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาญาณะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวิมุตติ เราจักเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีถีนมิทธะกลุ่มรุม เราจักเป็นผู้ปราศจากถีนมิทธะ ทำสัลเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ฟุ้งซ่าน เราจักเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นมีวิจิกิจฉา เราจักเป็นผู้ข้ามพ้นวิจิกิจฉา ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มักโกรธเราจักเป็นผู้ไม่มักโกรธ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ผูกโกรธเราจักเป็นผู้ไม่ผูกโกรธ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลบหลู่คุณ เราจักเป็นผู้ไม่ลบหลู่คุณ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้แข่งดี เราจักเป็นผู้ไม่แข่งดี ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ริษยาเราจักเป็นผู้ไม่ริษยา ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ตระหนี่ เราจักเป็นผู้ไม่ตระหนี่ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้โอ้อวด เราจักเป็นผู้ไม่โอ้อวด ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมารยาเราจักเป็นผู้ไม่มีมารยา ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้กระด้าง เราจักเป็นผู้ไม่กระด้าง ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ดูหมิ่นท่าน เราจักเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นท่าน ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ว่ายากเราจักเป็นผู้ว่าง่าย ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมิตรชั่วเราจักเป็นผู้มีมิตรดี ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ประมาท เราจักเป็นผู้ไม่ประมาท ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเราจักเป็นผู้มีศรัทธา ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีหิริ เราจักเป็นผู้มีหิริ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ เราจักเป็นผู้มีโอตตัปปะ ตำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีสุตะน้อยเราจักเป็นผู้มีสุตะมาก ทำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ขี้เกียจเราจักเป็นผู้ปรารภความเพียร ทำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีสติหลงลืม เราจักเป็นผู้มีสติตั้งมั่น ทำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญาทราม เราจักเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ทำสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตน เป็นผู้ยึดถืออย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ยากที่จะสลัดคืนซึ่งอุปาทาน เราจักเป็นผู้ไม่ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตน เป็นผู้ไม่ยึดถืออย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ง่ายที่จะสลัดคืนซึ่งอุปาทาน เอวัง
โยม พระศาสดาตรัสถึงว่าแม้จิตตุปบาท ก็คือการทำในใจให้เกิดขึ้น คิดจะละอกุศล ว่ามีอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลาย และพระองค์เปรียบเหมือนทางที่ไม่เรียบ ก็มีทางเส้นอื่นที่เรียบ สำหรับหลีกเลี่ยงทางที่ไม่เรียบนั้น เปรียบเหมือนท่าที่ไม่ราบเรียบ ก็พึงมีท่าอื่นที่ราบเรียบ สำหรับหลีกท่าที่ไม่ราบเรียบนั้น พระองค์เปรียบเหมือนอกุศลธรรมทั้งมวล เป็นเหตุให้ถึงความเป็นเบื้องล่าง คือไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก กุศลธรรมทั้งมวลเป็นเหตุให้ถึงความเป็นเบื้องบน คือไปเกิดในสุคติ เทวดามนุษย์ และพระองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ผู้ที่ตนเองจมอยู่ในเปลือกตมอันลึกแล้ว จักยกบุคคลอื่นที่จมอยู่ในเปลือกตมอันลึก เป็นฐานะที่จะมีไม่ได้ ผู้ที่ไม่ฝึกตนไม่แนะนำตนไม่ดับสนิทด้วยตนเอง จักฝึกสอนจักแนะนำผู้อื่น จักให้ผู้อื่นดับสนิท ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีไม่ได้ ส่วนผู้ที่ฝึกตนแนะนำตนดับสนิทด้วยตนเอง จักฝึกสอนจักแนะนำผู้อื่น จักให้ผู้อื่นดับสนิท ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ และพระองค์ได้ตรัสสรุปและชี้ชวนว่า เหตุแห่งธรรมเครื่องขูดเกลาเราได้แสดงแล้ว เหตุแห่ง จิตตุปบาท เหตุแห่งการหลีกเลี่ยง เหตุแห่งความเป็นเบื้องบน เหตุแห่งความดับสนิทเราได้แสดงแล้ว กิจอันใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์ เอ็นดูอนุเคราะห์ แก่เหล่าสาวกจะพึงทำ กิจนั้นเราทำแก่เธอทั้งหลายแล้ว นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจเถิด อย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลย นี้เป็นคำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย โยม สูตรนี้ให้แง่มุมว่า เมื่อผู้อื่นทำสิ่งที่เป็นอกุศล สิ่งที่ไม่ถูกต้องตรงตามคำสอนของพระศาสดา เราจะไม่ทำตามเขา ไม่ไปติเขา ไม่ไปโทษเขา และอย่าเห็นว่าผู้อื่นทำแล้ว เราก็ทำตามบ้าง โยม ในทางตรงกันข้าม เมื่อผู้อื่นทำในสิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่ถูกต้องตามคำสอนของพระศาสดา เราก็ทำนะ ไม่ใช่เราไม่ทำ ธรรมะหรืออนุสัยเหล่านี้หากใครมีต้องขุดเกลาออก ต้องเจตนาพยายามตั้งใจละเลิก โยม ความหมายของคำต่างๆในพระสูตรนี้ ว่ามีคำแปลลักษณะอาการแต่ละอย่างว่าเป็นอย่างไร คำว่าเบียดเบียน คือทำอกุศลกรรมบทสิบ มีทางกายสาม ทางวาจาสี่ ทางใจสาม ปาณาติบาตก็คือฆ่าสัตว์ อทินนาทานก็คือลักทรัพย์ หรือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ประพฤติพรหมจรรย์คือไม่ประพฤติตามอริยมรรคมีองค์แปด หรือไม่ประพฤติเพื่อความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า ในชาติ หรือเพื่อการพ้นทุกข์ พูดเท็จคือพูดไม่ตรงกับที่รู้จริงที่เห็นจริง พูดส่อเสียดคือพูดยุให้ทะเลาะกัน นำความไม่ดีฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้น นำความไม่ดีฝ่ายโน้นไปบอกฝ่ายนี้ พูดคำหยาบคือพูดคำที่ไม่น่าฟัง เชิงด่า ว่า ประจาน พูดเพ้อเจ้อคือพูดเหลวไหล เสียประโยชน์ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีเวลาจบ ไม่อิงอรรถ ไม่อิงธรรม มากด้วยอภิชฌา คือคิดเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น เห็นอะไรก็อยากได้ของเขา พยาบาทคือผูกโกรธ อาฆาต มาดร้าย คิดจะเบียดเบียน คำว่ามิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดตามรายละเอียดในอกุศลกรรมบทสิบ ทางใจข้อที่สาม คือเห็นผิดว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปปาติกสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มี โยม คำว่าเบียดเบียน กระทำปาณาติบาต กระทำอทินนาทาน ไม่ประพฤติพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มากด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท มีมิจฉาทิฏฐิ อันนี้ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากในอกุศลกรรมบทสิบ และมิจฉาทิฏฐิ การไม่รู้อริยสัจสี่ หรือมีความเห็นผิดไม่ตรงตามคำสอนของพระศาสดา ตามอริยมรรคมีองค์แปด มิจฉาสังกัปปะ คือมีความดำริ ความคิดไปในทางกาม ทางพยาบาท ทางเบียดเบียน มิจฉาวาจา คือการพูดเท็จ พูดยุให้แตกกัน พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มิจฉากัมมันตะ คือการทำการงานผิด ทำเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ หรือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ประพฤติผิดในกาม มิจฉาอาชีวะ อาชีพที่ไม่ควรทำสำหรับอุบาสก อุบาสิกา คือ ค้าขายอาวุธ ค้าขายสัตว์ ค้าขายเนื้อสัตว์ ค้าขายยาพิษ ค้าขายสุรา สำหรับของภิกษุ ก็ดูจากศีล มิจฉาวายามะ คือมีความเพียรผิด ไม่เพียรทำอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น ไม่เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เพียรทำกุศลให้เกิดขึ้น และไม่เพียรเจริญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้งอกงาม คือการเจริญอานาปานสติ การเอาจิตอยู่กับกาย หรือจิตอธิษฐานการงาน มิจฉาสติ คือมีความระลึกผิด จิตไม่ระลึกอยู่กับกาย เวทนา จิต ธรรม มิจฉาสมาธิ คือมีความตั้งใจมั่นผิด ไม่เจริญอยู่ในฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โยม คำว่ามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะ มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสติ มิจฉาสมาธิ อันนี้ก็ไปดูรายละเอียดที่ตรงกันข้ามกับอริยมรรคมีองค์แปด ก็คือต้องไปดูอะไรที่ไม่ตรงกับ อริยมรรคมีองค์แปด ในแปดข้อนั้น ก็คือมิจฉา มิจฉาญาณะคือมีความรู้ผิด ไม่รู้ลมหายใจ ไปรู้อดีตอนาคต มิจฉาวิมุตติคือไม่ใช่การหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะ ถีนมิทธะกลุ่มรุมคือมีความมึนชา ง่วงซึม ฟุ้งซ่านคือมีความคิดไปในทางกามคุณห้าหรือทางโลก ไม่ใช่ทางธรรมตามคำสอนของพระศาสดา วิจิกิจฉาคือมีความลังเลสงสัยในข้อปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ คำว่ามักโกรธ คือมีอนุสัยโกรธง่าย ขุ่นเคืองใจไม่พอใจ ผูกโกรธคือมีอนุสัยในการโกรธนาน ลบหลู่คุณคือลบหลู่ดูหมิ่นต่อผู้มีอุปการะคุณ แข่งดีคือมุ่งเอาชนะชิงดีชิงเด่น โดยไม่ยอมลดราวาศอกให้แก่กัน ไม่ยอมผ่อนปรนให้แก่กัน ริษยาคืออิจฉา อาการที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เห็นเขาได้ดีแล้วตนนิ่งอยู่ไม่ได้ ตระหนี่คือหวง ไม่อยากให้ง่ายๆ โอ้อวดคือชอบพูดยกตัว ชอบพูดอวดความรู้ ความสามารถหรือความมั่งมี มารยาคือการลวง การแสร้งทำ กระด้างคือกิริยาวาจาไม่อ่อนตาม ดูหมิ่นท่าน คือดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ว่ายากคือดื้อดึง ไม่อยู่ในโอวาท ไม่เชื่อฟังคำบอกสอนหรือสั่งสอน มีมิตรชั่วคือมิตรที่นำให้เป็นนักเลงการพนัน นักเลงเจ้าชู้ นักเลงเหล้า นำให้เป็นคนลวงผู้อื่นด้วยของปลอม ให้โกงเขาซึ่งหน้า ให้เป็นนักเลงหัวไม้ คือชอบตีรันฟันแทง ประมาททางธรรมคือไม่สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทางโลกก็คือขาดความรอบคอบ ขาดความระมัดระวังเพราะทะนงตัว ไม่มีศรัทธาคือไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ไม่มีหิริคือไม่มีความละอายต่อการกระทำบาปอกุศล ไม่มีโอตตัปปะคือไม่มีความเกรงกลัวต่อผลของการทำบาปอกุศล คำว่าสุตาน้อย คือไม่ค่อยฟังคำสอนของพระศาสดา ขี้เกียจคือไม่ทำความเพียรเผากิเลส คือไม่พยายามระวังอกุศลธรรม เช่นนิวรณ์ห้า ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ทำกุศลธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ หรือการเจริญอานาปานสติ หรือการเอาจิตอยู่กับลมหายใจ ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และไม่รักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น มีสติหลงลืมคือ ไม่มีสติระลึกอยู่กับกาย เวทนา จิต ธรรม ปัญญาทรามคือไม่มีปัญญาในการฟังให้เข้าใจ หรือไม่เชื่อในคำสอนของพระศาสดา มีปัญญาไปในทางอกุศลธรรม เช่น กาม พยาบาท เบียดเบียน หรือนั่งภาวนาไม่เห็นการเกิดดับของจิต ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตน เป็นผู้ยึดถืออย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ยากที่จะสลัดคืนซึ่งอุปาทาน คือเชื่อความเห็นของตนยึดถืออย่างมาก ยากที่จะสลัดคืนหรือปล่อยวางความเห็นนั้นของตน
โยม นี้เป็นความหมายของคำ เป็นลักษณะกิริยาการกระทำตามความหมายของคำโดยคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจพระสูตรได้ง่ายขึ้น ยังไม่เป็นพุทธวจนะร้อยเปอร์เซ็นต์
เจริญธรรม